ได้เวลาบ่ายคล้อยแล้ววันนี้ จะมีเรื่องเล่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้ละ เหมือนที่กล่าวเมื่อเช้านี่ อากาศก็แปรปรวนนะ ทางการก็บอกว่า 2.25 อะไร PM ก็ไม่รู้ มันเริ่มจะส่งผลแล้ว ฟ้าขมุกขมัว วันนี้มีเรื่องเล่านะ จะพาไปยนต์บรรยากาศเก่าๆ คือบรรยากาศกองฟางที่เคยกล่าวเมื่อเช้า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปกันเถอะ ไป อากาศก็แปรปรวนสู่หน้าแล้งจริงๆ แล้วนี่ ใกล้มาถึงสถานที่กองฟาง คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ในวัยเยาว์นะครับ นี่คือสมบัติของชาวนาก็คือฟางนี่แหละ เอาไว้ใช้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายในหน้าแล้งนะครับ สมัยก่อนก็ไม่มีชลประทาน ไม่มีน้ำ ไปไหน อยู่ไหนเนาะที่นัดกันไว้นั่น ไปไหนเลยเนาะ เวลายิ่งเป็นเงินเป็นทอง อยู่นี่เด้อ อยู่นี่เด้อ โอ้ มา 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 ได้เวลา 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 เวลายิ่งเป็นเงินเป็นทอง ไม่มาสักที อ่านบทกวีดีกว่า ฝันคืนเนา วัยเยาว์ไม่เร้นห่าง เล่นกองฟางเกี่ยวคอรวง ยังห่วงหา คอยกระซิบเคล้าการ เนิ่นนานมา บนเวิ้งฟ้าสนุว่าว หนาวจับใจ บั้งข้าวหลาม ยามข้าวใหม่ได้ปลามัน กลิ่นของควันหลังบ้าน วานเปลี่ยนไหว ต้มไก่บ้าน เลี้ยงนาวาน สราญใจ แว่วมาไกล เสียงตีข้าว ในคราวนั้น ส่วนฟางข้าวเก็บไว้ใช้เลี้ยงควาย วันเคลื่อนคลายสู่หน้าแล้ง ไร้แฝงฝัน หากบเขียดบนผืนนามาแจวกัน ก่อนถึงวันฝนใหม่ ใจนำพาไม่ต้องง้อรถสีส้ม ตรงวิถี ไม่ต้องหนีวิธีการผลาญคุณค่า ครอบครัวใหญ่ได้เห็นป้านาอา ทำสวนยาดอนประแดกไม่แปลกใด วูบคำนึงคิดถึงท้องทุ่งกว้าง เปลี่ยนจุดหมายสายทางอย่างหวั่นไหว ทวนทรงจำคำว่าเพื่อนเลือนห่างไกล เคยวิ่งไล่ เล่นน้ำในยามแลง ไม่เป็นไรเพียงคำนึงตรึงจิตอยู่ กราเกลียวกรูดังสายน้ำไร้ยามแลง เห็นบึงกรองไร้ทำนบใครตกแต่ง สวยต้นแสงริมบึงกรอง ท่องคำหนึ่งไร้กองฟางข้างฝันเหมือนวันก่อน คลาไล่ต้อนฝูงควายหมายคิดถึง ในบางวันนั้นเล็มหญ้าอยู่ริมบึง ทอดคำหนึ่งเหมือนวันวานเพิ่งผ่านมา พอพ่อแม่ล้มหายตายจากหมด เหมือนเป็นกฎ สัจธรรมนำสังขา ไม่มีแล้วกองฟางทุ่น หุ่นไล่กา แม้คันนาถูกปรับใหม่ ในนามูล
โอ้ รออยู่ไหนเนาะ
โอ้ยนานจังผมอ่านบทกวีจนจบแล้ว
โอ้ ขออภัยขออภัยอาจารย์โอ้สวัสดีครับอาจารย์ใหญ่
โอ้ยไปไหนมานี่
โอ้ยเอาน้ำให้วัว
เหรอ
เออนัดไว้นัดจนใหญ่ว่าประมาณสักบ่าย 3บ่าย 4แล้วประมาณเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมานั่งคุยกันสักหน่อย
เห็นว่า มีอะไรอยากจะมารีแลกซ์ว่างั้นนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ขออภัยขออภัย โอ้โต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 
อากาศ ยามเย็นสน
เฮ้ท่านนี้ เข้าใจพูดเนี่ยท่านนี้เก่งภาษานะ
ภาษาไหนล่ะ
ฮะ
ภาษาที่พูดมี
ภาษาคน
ภาษาคนนึกว่าภาษาควาย
ภาษาคน โอ้ยิ่ง
ควายมันก็รู้เรื่องนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
มันก็รู้เรื่อง
เออ
จบแล้วบทกวีที่อ่านไปนะ
เหรอ เอ้านอนอ่านนานไหมอาจารย์เนี่ย
คนนานเติบเลยเนาะ
อ๋อเหรอโอ้โหเติบนี่คือหนักเลยนะ
นานปะโทนะปะโทด้วย โอ้ย
มีเรื่องอะไรอดีตเกี่ยวกับไอ้พวกกองฟางกันทำไมถึงมาไอ้ตรงเนี้ย
โอ้ยมาทวนความจำทวนความจำในครั้งวัยเด็ก คิดถึงที่หลังจากที่นั่นแหละหลังจากที่ฟาดข้าวอะไรเอาข้าวขึ้นยุ้งขึ้นช้างหมดเสร็จก็
อ๋อตั้งแต่อ่อนแต่อ่อนนู่นเหรอ
ฟางก็ยังเก็บไว้เป็นประโยชน์
โอ้อยากฟังแต่ก่อนเป็นไง
โอ้ย
อยากฟัง
พ่อแม่นั่น
คน
ก็จะเก็บ ตอนเด็กๆเนี่ย
ครับ
ช่วงฟาดข้าวเนี่ยก็จะทำอะไรรู้ไหม เรานอนทำเป็นอะไร กองฟางแล้วมันนอนหน่อยโอ้ยมันเป็น
เหมือนกระโจมอะนะ
เหมือนกระโจมเลยมันอุ่นนะ
แล้วอันนี้มันเหมือนอะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นตูบเนี่ยเถียง
อ๋อ
อันนี้เป็นเถียงนาน้อยแหละนี่อันนี้เป็นเถียงสำหรับเก็บฟางแล้ว อย่าไปเถียงเมียก็แล้วกัน ถ้ามีเมียนะ
อ๋อเหรอ
อย่าไปเถียง
เพราะอะไรอ่ะ
มันไม่ดี อันเถียงนี่ไม่มีปาก ถ้าไปเถียงเมียเขามีปากมันจะ
อ๋อ
เอาเรายากอีกอ่ะ
อันนั้นมันจะมีปัญหานะ
เนี่ยคราวนี้ฟางคราวนี้เรื่องฟางนะเรื่องฟาง
อยากฟัง
ฟางนี่มันมีประโยชน์ฟางนี่ แล้วก็จะเก็บเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วก็ ประโยชน์ก็คือเวลาหน้าแล้งเนี่ยสมัยก่อนไม่มีชลประทานนะ
ครับครับ
ไม่มีก็จะเก็บพ่อแม่ก็จะเก็บไว้ในทำเป็นเถียงเป็น หลังคาสูงๆก็เก็บไว้
อ่าครับ
เอาไว้ใช้สำหรับหน้าแล้งมันไม่มีหญ้า ก็รอฝนใหม่นะ
ครับ
รอฝนใหม่ให้ไอ้หญ้ามันเขียว
ครับครับ
ก็เลยตินชาติ ตินชาติเขียวขจีอ่อนๆหญ้าอ่อนนะเลาะเล็มหญ้า วัวควายนะ มันไม่เหมือน ปัจจุบันไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไอ้ควายน่ะมีแต่วัวนี่แหละ พอเห็นอยู่
ผมนอนคุยนี่ผิดระเบียบอะไรของท่านไหม
ไม่ผิดจารีตอะไรหรอก
เอาเหรอ
นี่แหละมัน relax คำว่า relax
ต่อ
นะ ฟางเนี่ยก็มีประโยชน์ต่อมาเขาจะก็พัฒนาขึ้นรูปแบบเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแปลงไปใหม่แล้วเยอะไอ้ฟางเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพ่อแม่เนี่ย อาจจะไปทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไร
เขาไปทำฝา เขาสานไม้ไผ่ฝากั้นเถียงนา ทำฝากั้นเถียงนา
กันแดดกันลมกันฝน
ได้ ทำหนาๆหน่อยนะ มีประโยชน์เยอะแยะนะ
เลยเห็นว่าอะไรนั้นไปทำเวลาตีคงตีเข้าไปทำลานเหรอ
ทำลานต้องใช้ขี้ควาย ใช้ขี้ควายนะแล้วก็เอา
คล้ายๆเหมือนปูนซีเมนต์
ใช่ใช่เอาขี้ควายนั่นนะผสมกับน้ำแล้วก็ เอาฟางนะมัดเป็น กวาดไปกวาดเอาเท้าด้วย
คือฟางเนี่ยที่ทำเป็นมัดอะนะ
เป็นมัดเป็นมัดนะ
แล้วก็ใช้กวาดเอา
ใช่
ไม้กวาด
มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย
โอ้
มีประโยชน์นะ แล้วก็ ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไป
ครับครับ
ควายก็เป็นไง ก็หดหายไปเป็นควายธุรกิจ ควายเขามาเลี้ยงตัวใหญ่ๆนะเปลี่ยนแปลงไป นะเมื่อก่อนเนี่ยควายอยู่บ้านเลี้ยง12ตัว
โอ้ยเยอะ
ก็ใช้ควายไถนาเนาะไม่ได้มีรถสีส้มเหมือนปัจจุบันดิ
อ๋อลูกเยอะแต่ก่อนนี้
ลูกเยอะลูกเยอะนะควายเนี่ย
ต้องมาใช้งาน
บ้านอีสานเรียกว่าแรงควายหรือคอกควายแรงควาย
อ๋อแรงควาย
แรงควาย หรือว่าคอกควาย
อ๋อครับ
เอาไว้ขี้ควายก็ผสมแกลบไว้ลงนาคาเดือน3เดือน4ก็เอาลง
ครับ
นะ
ครับ
ยุคสมัยเปลี่ยนไปทุกวันนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปก็จะเป็นหุ่นฟาง หุ่นฟางเป็นรูปคิงคองเป็นรูปอะไรตัวใหญ่ๆเข้ามา เขารับจ้างด้วยอยู่ในคาเฟ่อะไรต่างๆก็มีหมด
อ๋อเป็นคล้ายๆกับว่าแบบประดิษฐ์ศิลปะ
ใช่ใช่เป็นงานศิลป์ เป็นงานศิลป์ทุกวันนี้ก็อัดฟางเนี่ยพวกนี้อัดฟางเนี่ยแท่งหนึ่งเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนี้มัน25 30 บาทเลยนะ
อ๋อแล้วทีนี้เขาเอาไปขายเท่าไหร่
ไปขาย30 35แล้วมันเปลี่ยนแปลงไปโลกยุคสมัยนะ อันนี้เขาจะถ้าจะเพิ่มคุณค่าทางอาหารเขาจะใส่ กากน้ำตาล กากน้ำตาลก็คือ
อ๋อนี่ก็ทำเป็นปุ๋ย
เป็นไม่เอาไปให้วัวให้ควาย
อ๋อ
ไปเพิ่มประสิทธิภาพในการให้เนื้อให้ควาย วัวควายนั่น
คล้ายๆ ขุนงัวขุนควาย
ใช่ ภาษาอังกฤษว่า molasses molasses ก็คือกากน้ำตาล
ท่านอาจารย์นี่เข้าถึงจริงๆ เลย
แต่ในความหมายของฟางเนี่ยมันมีเยอะนะ เช่น บ้าหอบฟาง
อ๋อ
ไอ้บ้าหอบฟางคือบ้าอะไร คำเปรียบเปรยนั่น ไอ้บ้าหอบฟาง บ้าเงิน
คือเขาเรียกว่า คือคลั่งในการที่จะแสวงหาทรัพย์
แสวงหาทรัพย์ ด้วยความอยาก
กอบโกย
กอบโกย มีความอยากที่ไม่พอ
เวลาทะเยอทะยานอะไรประมาณนี้
บ้าหอบฟาง ว่าทะเยอทะยานอยาก ไก่ตาฟาง ไก่ตาฟางเป็นว่าอะไร ไก่ตาฟาง
เป็นไงครับ
ไก่ตาฟางก็แม่มันหลงรักเขาแล้วก็เป็นไง
อ๋อ คล้ายๆ พวกติดสัตว์
อาจจะใช่นะ ไก่ตาฟางก็คือหมายความว่าไปเป็นไก่แล้วก็เป็นหลงระเริงแสงสีวิไลก็ประมาณนั้น
โอ้ เนี่ยเข้ายุคเลย เข้ายุคเลยเนี่ย ท่านอาจารย์พูดได้ถูกแล้วเนี่ย
นี่คือความเป็นมา เป็นไปเป็นมา คำคนโบราณเขาก็รู้จักเปรียบเปรยสิ่งที่มันใกล้ตัว
ผมว่า
ใกล้ตัวในสิ่งแวดล้อมมาเปรียบเปรยนะ มีอะไรนะ อะไร มีไก่ตาฟาง บ้าหอบฟาง มีอะไรอีก
เออ
ถ้าตาฟางเป็นไง ตาฝ้าฟาง
โอ้ ถ้าตาฝ้าฟางนี่ใช้ไม่ได้เลยดิ
ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้ เหมือนเราทุกวันนี่แหละ โอ้ย พูดมาก มันมาเข้าตัวเอง เอาพอแล้วมั้ง เนาะ
เดี๋ยว
วันนี้พอ พอ พอ
เดี๋ยววันหลัง
เดี๋ยวไอ้
อย่าลืมมาคุยตำนานใหม่นะ
ตำนานใหม่ แล้วมี
ตำนานอะไร เดี๋ยวค่อยๆ มาว่า
ค่อยว่าอีกนะ สำหรับวันนี้
เห็นว่ามารอผมนานแล้ว
ไม่เป็นไร ให้อภัย ให้อภัย
ครับ ครับ
การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีที่งามนะ
ครับ ครับ ท่านอาจารย์
ให้อภัย
เนี่ยท่านอาจารย์รู้จักให้อภัยนะ
คนรู้จักให้มันดีแล้ว รู้จัก
มือที่ให้นี่สูงกว่ามือที่รับใช่ไหม
100%
โอ้โห
ล้านเปอร์เซ็นต์
นี่แน่นอนจริงๆ นะเนี่ย
สำหรับวันนี้พอแค่นี้
เรา
จะได้ยกมือสวัสดีกันก็เป็นการมือที่ให้เป็นกัน
ครับ ครับ ขอบคุณท่านอาจารย์มากเลยอุตส่าห์มา
วันนี้
โห มารอด้วย
นะ
เห็นว่ามาไล่กวีจบเรียบร้อยแล้ว
จบแล้วละ
โอเค
ครับ ครับ สวัสดีนะ
ครับ ขอบคุณครับ ไปละ
ขอบคุณที่ติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ขอบคุณมากครับ